คือเราอยู่วัยเลขสี่อะเนาะ ก็จะดูแก่เป็นปกติ แต่อีฉันกินตัวนี้จ้ะ ไวโอ คือเขาเป็นตัวที่ช่วยชะลอวัย ต้านอนุมูลอิสระ ผิวจะกระจ่างใสขึ้น เต่งตึงกระชับ และก็ที่สำคัญคือเห็นผลได้ใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันเลยอะแล้วทานง่ายนะ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยี Sub Elixir
แค่อมไว้ใต้ลิ้น สิบถึงสิบห้า วินาทีก็จะดูดซึมเข้าเส้นเลือดเลย
เขา
ทำให้ไม่สูญเสียสารอาหาร
และไม่ถูกทำลายจากกรดในกระเพาะจ้า สะดวกพกพาง่ายซองเล็กแค่นี้เอง ทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองได้เลยนะ ก็คือตอนนี้อีฉันก็ปลาบปลื้มมากจริงๆค่ะ ผิววัยเลขสี่เนี่ยก็มาใสมาเด้ง เต่งตึงเหมือนสาวๆได้อีกครั้ง สาวๆจ๋าอย่าได้แคร์อายุจ้า รีบไปจัดเลย
ไม่รักกันจริงไม่บอกต่อนะ